punpun จ๋า น้อง punpun กินอะไรคะ น้องปันกินอะไรลูกฮะ
ดูดี
ปันกินอะไรคะ กินอะไรคะกินมะเขือเทศเหรอ punpun กินมะเขือเทศเหรอ หืม
ๆจิ้มดีๆ
หวาย ว้าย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 
เอาจิ้มจิ้ม
อ่ะจิ้มอีกจิ้มอีกอันเนี่ยเนี่ย มีจิ้มด้วย
ติดยังติดยัง
เค็มเกลือหรือเปล่าลูก เค็มเกลือเปล่าคะ ว้ายอร่อยเปล่าคะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอว้ายอ่ะจิ้มจิ้ม แหม กินตามก็นะเขาทำยังไงก็ทำตามหมด
พอพอ อืม อืมอืม อร่อยอร่อย
อร่อยป่ะ
ตาหวานก่อนตาหวานก่อนปิ้งปิ้งก่อนอืม
ว้ายหวาน
ปิ้งปิ้ง
หวานเหลือเกิน
จิ้มยังจิ้มยัง หืม
หวานเหลือเกิน
จิ้มยัง จิ้มเองจิ้มเอง
กยศกองทุนเพื่อการศึกษาให้โอกาสให้อนาคต
จิ้มจิ้ม กินก่อนกินก่อน
ไหนอะกินอะไรคะ มะเขือเทศเหรอ ว้ายเค็มปีเลย
น้ำตาลกับเกลือ
ว้าย ว้าย ว้าย
เอาใหม่เอาใหม่
อร่อยจัง
เอาใหม่ดันลูกเอา
อร่อยจัง
หมดไปแล้วหนึ่งลูกสองลูกแล้ว
โอ้ย เด็กอะไรเนี่ยชอบกินมะเขือเทศเนี่ย
เอาลูกเอา เอาอันนี้อีกอันนี้อีก อันนี้ให้ย่าอันนี้ให้ย่า
ผ่านการดัดแปลงใส่สี เจอเรื่องเสียๆมากๆแต่พลอยก็ไม่กลัว
กินดิ
อ่ะทำไงคะ อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
เอาจิ้มก่อนจิ้มก่อนอ๋อจิ้ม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 
พอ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 
เอา เอาเข้าปาก
มัม โอ้ย
เป็นไง
อร่อยไหมเอ้ยเอ้ย
โอ้ย โอ้ยอร่อยจังเลยโอ้ย
เด็กกาโตแบบตุกแม่มาเลย เอากินเร็วมามีได้ไปกินข้าวอีก
เออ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 ชอบโฆษณาแล้วชอบ
เพียงพอต่อการปกป้องผิวจากแสงแดด
ชอบโฆษณาเหรอคะอันไหนไหนไหนจิ้มจิ้มอันไหนไหนไหน
และ UVB SPF ปกป้องผิวได้เพียงรังสี UVB
ตายหมาแกวะน้องดิตัวยังไงดิ
ทาครีมพอนส์ไวท์บิวตี้
เอาใหม่เอาใหม่
อืม
เอานี้
SPF อย่างเดียวไม่สามารถปกป้องผิวจากรังสี
เอา จิ้มไหม
UVA ที่ทำให้ผิวหมองคล้ำ
จิ้มอีก
ช่วยปกป้องทั้งรังสี UVA และ
เอา
UVB
พอพอ
เอาเข้าปากเข้าปากเข้าปาก
อร่อย อ่าอร่อย เออเออ
แรงดึงดูด
เป็นไงคะ อร่อยไหมโอ้ยอร่อย
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
ในกรณีที่
เอาพอแล้วพอแล้วนะ
คริสตัลเฮอร์
ปีดูบทได้บัว
ดูทำปากดูทำปาก
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
โอ้ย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 
อร่อยไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยเขาละอร่อยเขาละ เอาพอแล้วนะ ไหนขอหวากินมั่ง
จ้า จ้า
ปัญจ๋าขอหวากินมั่ง น้อง ไหนขอกินมั่งได้ป่ะ เอามาเอาเอา เอาโอ้ จะโอ้ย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 แหม ใจดีด้วยนะแล้วเข้าปากตัวเองเฉยเลยแต่ว่า ใช่ป่ะ ว้าย
พอยังพอยัง
อู้ยอร่อยจัง อร่อยจังอู้ยอร่อยจัง
อืมเลยเลยเลยเอาใหม่เอาใหม่
ว้าย เอาพอแล้วพอแล้วหวาพอแล้วนะ